สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบมาเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับ1คู่ครับวันนี้มองไปที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับคู่ดึกครับ 2:30 เซลตาบีโก้ครับเล่นที่บาเลดอสพบกับบาร์เซโลนานะครับบีโก้นี่ชนะ1เสมอ2จาก3นัดในซีซั่นนี้นะส่วนบาร์ซ่านี่เพิ่งเล่นไปเกมเดียวถล่มเบียเรลไป4-0นะครับ head to head ค่อนข้างสูสีนะคู่นี้บาร์ซ่าชนะ2เสมอ2และแพ้เซลตาบิโก้ไป1เกมจาก5นัดหลังสุดที่เจอกันโดยตรงนะครับวันนี้บิโก้เล่นที่บาเลดอสวันนี้ใช้เชซอนมูริโยครับเดนิสโซเรสและยาโกอาสปาร์นะครับส่วนบาร์ซ่ามีปิเก้ครับตรงกลางเฟรงกี้เดจองและศูนย์หน้ากัปตันทีมเลโอเนลเมสซี่นะครับคู่นี้บาร์ซ่าบุกไปบังคับชนะ1สกอร์เพื่อเสมอตัวลุ้นสกอร์ขาดเพื่อพาแฟนๆเฮกันลั่นๆ 100% นะซึ่งดูแล้ว1ประตู น่าจะพอไหวนะจะได้มองว่าต่อให้บิโก้เล่นเป็นบาเลดอสได้ดีแต่บาร์ซ่าชั่วโมงนี้ก็หยุดยากเหมือนกันนะครับประตูเดียวเพื่อเสมอตัวสกอร์ขาดเพื่อเฮมองไปที่ทีมเยือนครับบาร์เซโลนาครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆลาลิกาสเปนบาร์เซโลนาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลดหน้าจอแอบไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ